สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยในวันนี้ กลับมาพบกับ KruDream อีกเช่นเคยค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะเราจะยังเรียนอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แต่เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ การเขียนย่อความค่ะ การเขียนย่อความคืออะไร การเขียนย่อความนะคะ คือการเก็บใจความสำคัญของเรื่อง จากข้อความที่อ่านหรือฟัง และนำสาระสำคัญมาเรียบเรียงใหม่ให้สั้น โดยภาษาที่กระชับ เข้าใจง่าย ถูกต้อง และครบถ้วน โดยในเนื้อหาจะต้องมีเหตุการณ์ที่ว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร และอย่างไรค่ะ สำหรับวิธีการเขียนย่อความนะคะ 1. อ่านเรื่องทั้งหมดอย่างละเอียด อาจจะอ่าน 2-3 รอบเพื่อให้เข้าใจเรื่อง 2. เขียนสรุปใจความสำคัญให้กระทัดรัด คงสาระเดิมโดยใช้สำนวนของตนเอง 3. เปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่ 1 และบุรุษที่ 2 ให้เป็นสรรพนามบุรุษที่ 3นักเรียนยังจำได้ไหมคะสรรพนามบุรุษที่ 1 ก็คือตัวเราเองนะคะ ส่วนสรรพนามบุรุษที่ 2 ก็คือบุคคลที่เราพูดด้วยหรือสนทนาด้วยนั่นเองนะคะ และบุคคลที่ 3 ก็คือบุคคลที่เรากล่าวถึงเขานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ 4. หากข้อความที่อ่านเป็นข้อข้อต้องเรียบเรียงให้เป็นความเรียงก่อนนะคะ ต่อไป 5. ถ้าข้อความเดิมใช้คำราชาศัพท์ เมื่อย่อก็ให้คงคำราชาศัพท์นั้นไว้นะคะ 6. ไม่ใช้เครื่องหมายอัญประกาศ นั่นก็คือเครื่องหมายคำพูดนะคะ และไม่ใช้อักษรย่อหรือคำย่อ 7. หากเรื่องที่อ่านมีหลายย่อหน้า ให้ย่อเหลือเพียงย่อหน้าเดียว 8. หากเรื่องที่จะย่อเป็นร้อยกอง ต้องถอดคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วก่อน แล้วจึงเขียนย่อความเป็นร้อยแก้วอีกทีนึงค่ะ และ 9. อ่านทบทวนและแก้ไขเรื่องที่ย่อให้มีความต่อเนื่องกัน มีใจความครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูชนิดของการย่อความกันนะคะ 1. ย่อความจากร้อยแก้ว ก็ประกอบไปด้วย บทความ เรื่องสั้น นิทาน จดหมาย สารคดี 2. ย่อความจากร้อยกรอง ประกอบไปด้วย โคลง ฉัน กาบ กลอน หรืออาจจะมีร่ายด้วยก็ได้นะคะ และ 3. ย่อความจากการฟัง ประกอบไปด้วย การฟังข่าว โอวาท อภิปราย สุนทรพจน์ พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูองค์ประกอบของการเขียนย่อความกันค่ะ การเขียนย่อความโดยทั่วไปประกอบด้วย2ย่อหน้าหลักดังนี้ค่ะ ย่อหน้าที่1จะประกอบไปด้วยคำนำเป็นการเขียนรูปแบบของย่อความ จะลงท้ายด้วยคำว่า ความว่า ต่อมาย่อหน้าที่2นะคะ จะเป็นใจความสำคัญ เป็นการสรุปใจความสำคัญของเรื่องนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูรูปแบบของการเขียนย่อความกันนะคะ ค่ะเราจะมาดูการย่อความจากบทร้อยแก้วกันนะคะ ย่อเราจะย่ออะไรบอกประเภทลงไปอย่างเช่น ย่อนิทาน เรื่อง อย่างเช่นเรื่องกระต่ายกับเต่าก็เขียนลงไป จากหนังสืออะไร แต่งโดยใคร ความว่าตรงนี้จะเป็นใจความสำคัญของเรื่อง อย่างเช่นนิทานกระต่ายกับเต่าก็จะเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆนะคะ ที่เราสรุปใจความสำคัญมาแล้วนะคะ อาการย่อบทร้อยแก้วนั้นนะคะ สามารถย่อได้ทั้งนิทาน ตำนาน บทความ สารคดี แต่ต้องบอกประเภทของบทร้อยแก้วนั้นให้ชัดเจนด้วยนะคะ ว่าการย่อนั้นเป็นการย่อนิทาน ย่อตำนาน บทความ สารคดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูการย่อบทร้อยกรองกันนะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ ย่ออะไรบทร้อยกรองจะเป็นโคลงฉันกาพย์กลอนอะไรก็ว่าไป เรื่องอะไรก็เขียนลงไปนะคะ ของใครใครเป็นผู้แต่ง ชื่อตอน แล้วก็จากหนังสืออะไร หน้าที่เท่าไหร่ ใจความสำคัญว่าอย่างไรนะคะ สำหรับการย่อบทร้อยกรอง ประเภทบทต่างๆนะคะ เช่น โคลง ฉัน กาพย์ กลอน ร่าย ต้องบอกประเภทของบทร้อยกรอง ชื่อเรื่อง ผู้แต่ง ที่มา ว่ามาจากหนังสืออะไร และหน้าใดด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างการเขียนย่อบทร้อยกรอง ประเภท โคลงสี่สุภาพกันนะคะ จากเนื้อความในโคลงสี่สุภาพนะคะ สิ่งใดในโลกล้วน เปลี่ยนแปลง หนึ่งชรา หย่อนแรง เร่าร้นมาโดยเร็ว ความตายติดตามแสวง ทำชีพประไลเฮย สามส่วนควรคิดค้น คติรู้เตรียมคอม จากบทความข้างต้นนะคะ เมื่อเรานำมาย่อ ย่อเราก็จะบอกว่าย่อโคลงสี่สุภาพ เรื่องโคลงสุภาษิต พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอน 16 หน้า 104 ความว่า จากบทกลอนเมื่อสักครู่นะคะ วิธีทำเราจะต้องนำบทกลอนข้างต้นมาถอดความเป็นร้อยแก้วก่อนนะคะ เมื่อถอดความเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาย่อจะย่อได้ความว่า ทุกสิ่งบนโลกล้วนมีการเปลี่ยนแปลง อันได้แก่ ความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ความชรา และความตายนะคะ ต่อไปนะคะ การย่อคำสอน โอวาท พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส คำปราศัย สุนทรพจน์ ให้บอกประเภท ชื่อผู้พูด ชื่อผู้ฟัง โอกาสที่พูด สถานที่ วัน เดือน และปีที่เขียนด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูปาฐกถาคำสอน คำบรรยาย หรือถ้อยแถลงนะคะ วิธีการนะคะก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ย่อนะคะ ย่ออะไรเราก็เขียนลงไป จะเป็นย่อปาฐกถา ย่อคำสอน ย่อคำบรรยาย หรือย่อถ้อยแถลงนะคะ แล้วก็ของของใคร เรื่อง เรื่องอะไร แก่ใคร ที่ไหน ณ วันที่เท่าไหร่ เวลาใด ความว่า แล้วก็จะบรรทัดถัดมานะคะ เราก็จะย่อหน้าเข้ามา แล้วก็จะตามด้วยย่อความเนื้อความที่เราย่อนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการย่อพระราชดำรัส ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ย่อพระราชดำรัสของใครนะคะ อาจจะเป็นเชื้อพระราชวงศ์องค์ใดนะคะ ก็เขียนลงไป กล่าวแก่ใคร เรื่องอะไร เนื่องในงานอะไร กล่าวเมื่อใดนะคะ แล้วก็ความว่า จากนั้นบรรทัดถัดมาเราก็จะย่อหน้าเข้ามา แล้วก็ตามด้วยเนื้อความที่เราย่อนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการย่อพระบรมราโชวาท พระบรมราโชวาทคืออะไร นั่นก็คือ ถ้อยคำที่พระมหากษัตริย์กล่าวแนะนำตักเตือนหรือสั่งสอนนั่นเองค่ะ วิธีการย่อความนะคะก็ ย่อก็คือย่อพระบรมราโชวาทของเชื้อพระวงศ์องค์ใดนะคะ แก่ใครแล้วก็เรื่องอะไร เนื่องในงานอะไร ณ ที่ใด เมื่อวันที่เท่าไหร่ ความว่า จากนั้นบรรทัดถัดมาเราก็จะย่อหน้าเข้ามานะคะ แล้วก็ จะเป็น เนื้อความใจความสำคัญที่เราย่อนะคะ ต่อไปนะคะ การย่อประกาศ แจ้งความ หรือแถลงการอื่นๆนะคะ ให้บอกประเภท ชื่อเรื่อง ชื่อผู้ประกาศ วัน เดือน ปีที่ประกาศนะคะ ตัวอย่างเช่น ย่ออะไร ย่อประกาศ ย่อแจ้งความ ย่อแถลงการ ย่อระเบียบคำสั่งนะคะ เรื่อง เรื่องอะไร ของใคร แล้วก็ลงวันที่ ลงวันที่จะเป็นวันที่ที่ประกาศ วันที่แจ้งความ วันที่แถลงการ วันที่มีการออกระเบียบคำสั่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ความว่าบรรทัดถัดมา ก็จะเป็นเนื้อความหรือใจความ ที่เราย่อนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นการย่อข่าวนะคะย่อเราก็บอกประเภทนั้นก็คือย่อข่าวนะคะ เรื่อง เรื่องอะไร จากไหน อย่างเช่น เรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จากหนังสือพิมพ์ หรือจากโทรทัศน์ช่อง 3 ช่อง 7 อะไรก็ว่าไป ความว่าเราก็สรุปใจความสำคัญในบรรทัดถัดมา เราย่อหน้าเข้ามา แล้วเราก็เริ่มสรุปใจความสำคัญ จากเรื่องที่เราอ่านหรือเรื่องที่เราฟังเลยนะคะ การย่อความนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าย่อจากเรื่องที่เราอ่านได้แค่นั้นนะคะ เราสามารถย่อความจากเรื่องที่เราฟังก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูประโยชน์ของการย่อความกันนะคะ 1. ช่วยให้การอ่านการฟังได้ผลดียิ่งขึ้น ทำให้เข้าใจ และจำความสำคัญที่ได้จากการอ่านหรือการฟังได้สะดวกและรวดเร็วนะคะ 2. ช่วยในการจดบันทึกเมื่อได้ฟังหรือศึกษาวิชาต่างๆ สามารถจดข้อความที่สำคัญลงในสมุด ได้ทันเวลาและได้เรื่องราว 3. ช่วยในการเขียนตอบแบบฝึกหัดหรือข้อสอบได้ และ 4. ช่วยเตือนความจำนักเรียนอ่านหนังสือ แล้วทำบทย่อเป็นตอนๆ จะช่วยให้ไม่ต้องอ่านหนังสือซ้ำนะคะ ต่อไปทีนี้เราเรียนแล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเลือก การเขียนย่อความคนละ1ประเภท แล้วนำมาเขียนย่อความตามแบบฟอร์ม ลงในสมุดรายวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนเลือกมาเลยนะคะ จะเขียนเป็นการย่อความแบบร้อยแก้ว ร้อยกอง หรือแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าทำเป็นแบบร้อยแก้วนักเรียนก็สามารถอาจจะย่อความจากนิทาน จากตำนาน จากสารคดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องยกต้นฉบับมานะคะ ครูให้นักเรียนนำมาย่อความลงในสมุดเลย นั่นก็คือ โดยใช้แบบฟอร์มจากใน PowerPoint ที่ KruDream สอนมาเมื่อข้างต้นนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในคาบนี้ KruDream ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ